นะวันนี้พามาพบกับ Honda Civic นะคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด นะคะ อี แอล นะเป็นตัว เอฟ ซี นะปี สองพันสิบหก นะคันนี้ไมล์วิ่งมาประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าลูกค้าอยากจะผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่อยากสอบถามเงื่อนไขนะการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะคะก็สามารถโทรนะคะมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะอั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับช่องนะคะ YouTube อั้มรถมือสองมีนบุรีนะคะก่อนจะไปชมรถคันนี้กันนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถสีเทาดำนะคะเป็นสีเทาเข้มไม่ใช่สีดำนะคะเป็นสีเทาออกเหลือบๆนะคะในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะโฉมนี้ก็จะเป็นแถบโครเมียมขนาดใหญ่นะมาพร้อมโลโก้ของ Honda แบบนี้นะคะในส่วนของไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะมาพร้อมกับ Daytime Running ที่เป็น แอล อี ดี นะอยู่ในโคมเดียวกัน ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะคะจะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะไฟที่ด้านข้างตัวรถเนี่ยจะเป็นไฟหรี่ นะคะตัวของล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะสี two-tone นะคะเป็นสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้ยางปี สองพันยี่สิบ กันด้วย นะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ เลย สัปดาห์ที่ สามสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะสภาพนะคะคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะสีเนี่ยเป็นสีเทาเทาดำนะคะเทาเหลือบดำ ในส่วนของกระจกนะคะมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะเป็นเส้น แอล อี ดี นะคะในส่วนของมือจับนะคะจะเป็นโครเมียม นะคะมาพร้อมปุ่ม Push Start นะคะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ สภาพสวยๆนะคะสีนะคะด้านบนหลังคาเนี่ยเดิมๆแบบนี้ นะไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะคะไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับรถของทางบริษัทเพชรยนต์นะด้านท้ายนะในส่วนของด้านท้าย ตัวไฟเบรกเนี่ยจะเป็นรูปแบบมุมแรงมุมแรงอย่างนี้นะคะ เป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะคะ วัสดุนะก็จะเป็นวัสดุ soft touch นะคะเป็นหนังบุนิ่มนะสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะตัวของพนักวางแขนนะก็จะเป็นหนังบุนิ่มเช่นเดียวกันนะคะหนังเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะสำหรับกระจกนะคะหน้าต่างทั้งสี่บานนะคะเป็นไฟฟ้านะคะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นปุ่มกดแบบออโต้ด้วยนะคะมีล็อกกระจก central lock นะกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะแล้วก็ด้านล่างนะจะเป็นตัวพลาสติกขึ้นรูปนะเป็นที่สำหรับวางขวดน้ำแก้วน้ำนะแล้วก็ของต่างๆนะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดฝากระโปรงด้านท้ายนะคะสำหรับในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดได้จาก ตัวของรีโมทก็ได้นะคะตัวของปุ่มด้านหน้าคนขับแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ กุญแจรีโมทนะคะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้เช่นเดียวกันมาดูนะคะในตัวของสภาพ โครงสร้างรถกันนิดนึงนะตัวสภาพโครงสร้างรถนะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการไขนะคะไม่มีการถอดแบบนี้ เบาะคู่เบาะหน้านะคะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะตัวของเบาะเนี่ยออกแบบมานะคะให้ออกแนวของ เบาะรถสปอร์ตนิดนึงนะคะเป็นหนังนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยลาย Kevlar แบบนี้นะคะเป็นหนังสีดำทั้งหมดเลย นะคะแล้วก็คันนี้นะจะมีในส่วนของปุ่ม Push Start แบบนี้มานะคะมีระบบ traction control นะระบบการลื่นไถล นะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านล่างนะคอนโซลเขาจะมีสองชั้นนะสำหรับ Civic นะคะตัวด้านล่างเนี่ยจะมีช่องเชื่อมต่อนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะแล้วก็ ยู เอส บี ต่างๆนะคะแล้วก็มีช่อง power outlet ให้มีที่วางของให้นะตัวนี้เป็นคอนโซลสองชั้นนะคะทำออกมาได้สวยมากๆสำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสภาพหนังเนี่ยเงาๆแบบนี้นะคะไม่มีรอยถลอกนะเป็น multifunction สองฝั่งฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบ Cruise Control นะคะฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นเครื่องเสียงต่างๆนะแล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์ด้วยนะคะสภาพเบาะคู่หน้าเนี่ยดีมากๆนะคะถือว่ารอยยับรอยย่นเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับด้านบนเพดานเองนะคะตัวนี้ก็สะอาดสะอ้านนะคะไม่มีการลงอักขระใดๆนะแล้วก็ตัวแผงของแผงแผ่นบังแดดเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกหุ้มออกเลยนะคะเดี๋ยวอัมพานะคะ สตาร์ทรถชมกันดีกว่านะคะ สำหรับนะคะในส่วนของ มาตรวัดนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ ดิจิตอลนะคะแสดงผลเป็นดิจิตอล สามารถนะคะ ควบคุมนะคะตัวของ ช่องเอ่อจอแสดงผลการขับขี่ได้จากตัวพวงมาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะแจ้งแสดงผลต่างๆ ควบคุมได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบ Cruise Control แบบนี้นะคะ ช่วยล็อกความเร็วนะคะในการขับขี่ระยะไกลเนี่ยสามารถช่วยผ่อนคลายได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีลำโพงนะที่ด้านข้างประตูมาด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งสำหรับในส่วนของเครื่องเสียงนะคะตัวนี้จะเป็นจอแสดงผลของ กล้องถอยหลังด้วยนะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง นะคะ จะเป็นตัวส่องภาพขณะถอยนะแล้วก็มีสัญญาณเตือนให้ด้วยนะคะ ปรับมุมมองนะได้หลายมุมนะปรับมุมมองกว้างนะคะ ด้านล่างของตัวรถนะคะ สามารถปรับได้หมดเลย นะคะ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศเองนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ นะคะออโต้กดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้อัตโนมัติเลยนะคะ ตัวของจอแสดงผลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ่อ เครื่องเสียง นะคะ สามารถดูนะได้จาก หน้าจอนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของด้านด้านล่างถัดลงมานะจะเป็นช่องสำหรับวางของนะวางมือถือวางกุญแจต่างๆ ได้หมดเลยนะคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์เป็นหุ้มหนัง นะ ตัวของเบรกนะคะเป็นเบรกไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะคะมีระบบเบรกโฮด้วยนะแล้วก็ยังมีปุ่ม Econ Mode นะสำหรับช่วยประหยัดพลังงานนะคะ ตอนนี้น้ำมันแพงๆอย่างนี้นะ สามารถใช้ Econ Mode นะวิ่งในเมืองนะจะช่วย save นะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงได้ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ย จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำนะคะถึงสองช่องด้วยกัน นะตัวนี้วางแก้วใหญ่ๆได้นะอย่างพวกแก้วเยติอะไรต่างๆเนี่ยสามารถวางได้เพราะช่องเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตัวของพนักวางแขนนะคะตัวนี้เป็นหนังบุนิ่ม นะสามารถเลื่อนเลื่อนได้นะคะสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยวางแขนนะคะถนัดมือถนัดเลยนะคะ ตรงนี้สามารถเลื่อนปรับได้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นช่องเสียบนะชาร์จแบต ยู เอส บี นะคะให้อีกหนึ่งช่องนะคะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์ สะดวกสบายมากๆนะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะก็สามารถเสียบได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเอื้อมมาเสียบที่ด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยน่าใช้งานมากๆนะคะ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ ก็เดี๋ยวอั้มพาไปชมนะคะในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็ตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อค่ะสำหรับนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์นะคะมอกต่างๆนะตัว Serial Number Barcode ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะตามหัวน็อตนะคะเป้าโช้คต่างๆเนี่ยรอยเม็ดอาร์คโรงงานนะคะรอยสีมาร์คโรงงานต่างๆนะคะอยู่ครบหัวน็อตเนี่ยไม่เคยถูกถอดนะไม่มีการขยับแน่นอนนะคะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม นะรอยสีมาร์กโรงงานยังอยู่นะคะชัดเจนนะตามจุดต่างๆ ตามหัวน็อตเนี่ยก็คือแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้นะไม่เคยดัดแปลงไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับมาดูรถตัวจริงนะสามารถโทรสอบถามเงื่อนไขต่างๆนะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะ อั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถสวยๆรถเข้าใหม่นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อั้มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ